เราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกัน
สวัสดีครับ ผมก๊อฟ ECT นะครับ วันนี้ รับบท Messenger ครับ มาส่งเสื้อ สี่พัน โลให้กับอาสมชาญนะครับ พอดีอยู่จังหวัดเดียวกัน แล้วก็ รอติดตามบทสัมภาษณ์นะครับ เดี๋ยวจะพยายามสัมภาษณ์เจาะลึกว่า ทำไมเดือนนี้อาบ้าพลังได้ขนาดนั้น สี่พัน โล เป้าหมายของเขาในเดือนนี้ ดูซิว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไร มาบอกชาว ECT กันนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ ได้เจอแล้วนะครับอาสมชาญของเรา ก็ได้ทักทายกันแป๊บหนึ่งแล้วแกก็ใส่ผมเลยครับ ตอนนี้แกบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกัน ก็เดี๋ยวปั่นตามแกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปคุยกันที่บ้านแก
เดินผมขึ้นยี่สิบสองจะขึ้นไปสามสามสิบ โอ้ ความเร็วสามสิบห้าครับผม เอ่อ แกลากผมความเร็วนี้มาหลายกิโลละ แย่แล้วเหมือนกัน เอา ตามทำไม ว่ามีโปรแกรมจะพาไปเที่ยวบ้านเสือนะครับ ก็ พาไปดูกัน ว่าถ้ำนี้มีเสืออยู่กี่ตัวนะครับ แล้วก็ จะได้มีโอกาสนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์ ใครอยากรู้อะไร ก็ไม่ทันแล้ว <laughs> โอเคถึงแล้วครับผม น่าจะถึงแล้ว อ่ารถเป็นธุระจัดหาที่จอดรถให้ผมนะครับ แหมคันนี้ลากผมไส้แตกเลย ภารกิจผมครับส่งมอบเสื้อตัวนี้ อ่าถึงแล้วนะครับเสื้อ สี่พัน โล อ่าเดี๋ยวนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคงให้อาได้เปลี่ยนสักพอดีไหมครับหลวมใจหลวมไปหน่อยไหมครับ บอดี้ฟิตหน่อยอ่ารอแล้วครับ <laughs> หลวมหน่อยไหมครับ
นะ
หลวมไปหน่อยไหมครับ
ก็พอดี
พอดีนะครับ
โลรวมหน่อยเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ เอ็ม ครับ
อ๋อเบอร์ เอ็ม
ครับ
ก็น่าจะ
ครับ เป็นเบอร์ เอส ก็มีครับอ่าขออนุญาตสัมภาษณ์อานะครับปั่นจักรยานมากี่ปีแล้วครับผม
อืม ครับผม ปั่นจักรยานมาตั้งแต่อายุห้าสิบ
ห้าสิบนะครับ
พอปัจจุบันนี้ก็ ห้าสิบเก้าแล้ว
ห้าสิบเก้าแล้วนะครับห้าสิบเก้ายังปั่นวันละร้อยโล
ครับ
โหดมากครับ
เพราะว่าปั่นปั่นเป็นประจำ
อืมครับผม
ปั่นเป็นประจำแล้วก็เอ่อ early early retire ก่อน
ครับผม
ก่อนเกษียณอายุราชการสองปี
ครับ
ตั้งใจว่าจะมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ครับ
โดยการปั่นจักรยาน
ครับผม
ครับก็มีเวลาเลยปั่นตอนเช้าเพิ่มขึ้นอีก
แล้ว ครับ ครับผม
ปกติแล้วจะปั่นตอนเช้าได้นิดเดียว
ครับ
ไปที่ริมปิงไปออกกำลังกายแล้วก็ไปอัดขึ้นสะพานเนี่ย
ครับ ครับผม
อัดขึ้นสะพาน
สะพานข้ามแม่น้ำปิงอะนะครับ
ครับสะพานข้ามแม่น้ำปิง
ครับผม
แล้วก็ตอนหลังก็ขยายขยายระยะทางไปเรื่อย
<laughs> เล่นเอาหลายๆคน
ๆและตอนตอนตอนเย็นอีกตอนเย็นก็เพิ่มระยะทางขึ้นไปอีก
ครับผมอืม
ครับ แล้วก็
แล้ว ปั่นจักรยานได้อะไรบ้างครับอา
ฮะ
สิ่งที่ได้จากจักรยานครับ
อ๋อสิ่งที่ได้จักรยานสุขภาพเหรอเพราะว่าผมไม่ต้องกินยาพวกความดันเบาหวาน
ครับ ครับ
ไปตรวจสุขภาพแล้วปรากฏว่าสิ่งตัวนี้มันมันไม่มีและร่างกายแข็งแรงขึ้นการการทำงานหรือประกอบกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำให้เราแบบคล่องตัว
อืม ครับ ครับผม
คล่องตัวขึ้น
แล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับ
ครับก็น้องๆที่เริ่มปั่นจักรยานนะครับคือเราจะบางทีบางคนไปไม่ไหวเราต้องดูสภาพตัวเองแล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะทางไปทีละหน่อยคือทำอย่างเงี้ยเป็นประจำอย่าทิ้งนะครับถ้าอ่าถ้าท่านทิ้งสมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งท่านจะต้องปั่นสามวันแล้วก็พักพักหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยพักหนึ่งวันแล้วก็ปั่นต่อ
ครับ
ครับเพราะว่าพักให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวได้ได้สร้างมา
ครับ ครับ
ได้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 สร้างส่วนมากจะใช้เสือภูเขาเข้าไปแข่งขันแล้วก็จะได้รับรับถ้วยมาแล้วพอดีมันมืดต้องใส่แว่นหน่อยว่าถ้วยเนี้ยได้มาจากไหน
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
แต่เยอะมากเลยครับอา
ครับส่วนมากก็จะติดอันดับหนึ่งในห้าแล้วก็จะได้ถ้วยแล้วก็ได้ได้เหรียญเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญวิ่งนะครับเพราะว่าผมมีพื้นฐานจากการวิ่งมาก่อน
<laughs> ทั้งเหรียญทั้ง ครับผม ครับผม อ๋อแสดงว่าวิ่งมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับวิ่งมาก่อนวิ่งมินิมาราธอนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ฝึกฝนที่อุทยานมรดกโลก
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นจานของจังหวัดสุโขทัยนะฮะกงไกรลาศอำเภอกงไกรลาศอยู่สามใบแล้วก็นั้นเป็นถ้วยปั่นจักรยาน
ครับผม ครับผม
นะครับถ้วยโทฟี่ตัวนี้ก็เป็นผู้พิชิตดอยอินทนนท์นะฮะปีที่แล้วเอง
ครับ โอ้แจ๋วเลยครับ
เนี่ยดอยอินทนนท์นะครับถ้วยนี้ก็ภูมิใจมากที่ปั่นที่การไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตแม่เมาะ
อ๋อใช่ครับ ครับ อ๋อครับ
นะครับ ผมพยายามมาสองปีติดอันดับหกพอดีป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 ีนี้เลยติดอันดับห้าเลยแบบมีความพยายามเยอะเนี่ย
ครับผม ดีเลยครับ
ครับพวกนี้ก็เป็นเหรียญปั่นจักรยานแล้วก็นี่ปั่นโดยพลังช้างพระพุทธาภิเษกเนี่ยช้าง
ครับ
ครับ
มีอะไรจะ พูดกับน้องๆที่กำลังตามอยู่ครับ
ครับผมมีความตั้งใจว่าน้องๆที่กำลังตามผมอยู่นะฮะถ้าใครมาอันดับหนึ่งโดยการชี้ขาดของแอดมินนะครับผมมีของขวัญของดีเมืองกำแพงเพชรมอบให้เป็นพระส้มกอนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เลี่ยมตั้งใจไว้แล้วว่าจะให้ท่านที่ปั่นตามผมมาเพื่อเป็นกำลังใจในการสู้ต่อไปท่านปั่นแล้วใส่คล้องคอนะครับรับรับรองจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็จะแคล้วคลาดอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นแรงจูงใจต่อไปนะครับผม
ครับผมขอบคุณอาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คุณก๊อฟนะฮะ ในฐานะที่มาส่ง เสื้อสี่พันโล
<laughs> ขอบคุณมากครับอา
คือแลกกับความเหนื่อยหน่อยแล้วก็ได้ระยะทาง
<laughs> ไม่เหนื่อยครับนิดหน่อยครับ แต่หอบโอ้โหหายใจแทบไม่ทัน ขอบคุณมากครับอา
พรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร คนเราจะ
ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ก็มีหัวลาก วี ไอ พี มานะครับ อ่า เดี๋ยวอาสมชาญจะลาก ผมกลับไปส่งบ้าน ก็ดูว่าผมจะโดนเล่นอีกความเร็วเท่าไหร่ ขามาขามาเจอปุ๊บนี่หัวใจผมไปเลย หลุด อ้าวโอเค เจอกันครับ ขอบคุณมากสวัสดี
ชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครที่เขาคิดว่าดี
แหมเสื้อทีมเรานี่สวยจริง
แต่ฉันก็เต็มที่
ของอานี่ต้องเปลี่ยนเป็น one year นะให้วันวันมัน <laughs> ไม่ใช่ one year สี่พันในหนึ่งเดือน สุดยอดมาก
ตัวของเราใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา
ความเร็ว สามสิบหกจุดห้า ครับ และตอนนี้ เฮ้ย ขอแซงหน่อย ไหวไหม สี่สิบสอง โหดมาก
รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสักครั้ง ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมัน
ขอบคุณจักรยานที่ทำให้เราได้พบเจอเรื่องราวต่างๆมากมายทั้งมิตรภาพและสิ่งดีๆตลอดการเดินทาง ระยะทาง สี่พัน กิโลเมตร อาจจะทำให้เราเหนื่อยล้าเพียงชั่วข้ามคืน แต่ความภูมิใจที่เราได้ทำมันสำเร็จจะอยู่กับเราตลอดไปครับ
ชีวิต